มาดูเก่งต่อมาเก่งที่ 4 เรื่องของใครเนี่ย ของบุรุษผู้เที่ยวไปด้วยเกวียน อันเต็มด้วยฟืน ทารุแปลว่าฟืน สถานพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เวรุวเนในพระเวรุวันอรภะทรงปรารภบุตตังซึ่งบุตรทารุ สากติกสะปุกรสะ ของบุคคลผู้เที่ยวไปด้วยเกวียนอันเต็มด้วยฟืนกถสิตัดและอิมังธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าสุปะพุทธังดังนี้เป็นต้น อิดังจะกล่าวโดยพิสดารทเวทารกา อ่านว่าเด็กทั้งหลายสองอิติคือสมาธิฐิกะปุตโตจะ อ่านว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นโดยชอบด้วย มิจฉาทิฏฐิกะปุตโตจะอ่านว่าบุตรของบุคคลผู้มีความเห็นผิดด้วย แล้วก็ ราช คะ หัสมิงในเมืองราชคฤห์แล้วก็ กีรันติย่อมเล่น คุละกีรังเล่นด้วยครุ อภิคนังเนืองเนือง อันนี้ก็ที่อยู่ในอิติก็คือคำว่าคือเนี่ยข้างในเนี้ยเวลาสัมพันธ์จากประธานสมุติยถาเข้ากับตัวประธานสองตัวนี้แล้ว ตัวประธานสองตัวนี้ก็สัมพันธ์เป็นลิงคถะและสรุปะในอิติ ก็คือ สมาธิติกะปุตโตก็ดีมิจฉาทิฏฐิกะปุตโตก็ดีลิงคถะและสรุปะในอิติอิติศัพท์ก็สรุปะในทเวทารกา ส่วนราชหัสมิงก็เป็นพินาธารในทารกาเด็กสองคนในเมืองนี้ ส่วนอภิคนังก็ดีคุละกิลังก็ดีให้เป็นกิยาวิเศษณะในกีรันติย่อมเล่นเล่นด้วยครุหนึ่งเนื่อง
แต่ชื่อนี้เราทับศัพท์ได้ไหม
อะไรนะ
ชื่อคนที่ทับศัพท์ได้
ชื่อคนทับศัพท์ได้
บุตร
บุตรของคนผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ
ของคนที่เป็นสมาธิ
ได้ บุตรของคนผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิได้ ในสุทารเกสุในเด็กทั้งหลายเหล่านั้นหนา สมาทิฏฐิกะปุตโตอรบุตรของบุคคลผู้มีอรบุตรของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ กิปะ มาโน ซักไปอยู่ กุลังซึ่งคลุกหรือเมื่อทอดนี่เอาทอดแล้วกันนะ ทอดจะได้สุกๆแล้วก็เมื่อทอดซึ่ง คลุก แล้วก็อวัจิตวานึกถึงแล้วพุทธานุสติซึ่งพุทธานุสติแล้วก็อาหะอวัตวากล่าวแล้วอิติว่า นะโมอนอบความนอบน้อมแล้วใส่โหตุมาโหตุจงมีพุทธศาสแก่พระเจ้าอิติดังนี้แล้วก็คิปติ ย่อมทอดคุลังซึ่งคลุก หน้านี้มีอะไรสงสัยไหมครับ อันนี้คือใส่โหตุมาเป็นยากุมภาคนะโมเป็นตัวประธานพุทธศาสก็เป็นสมทานในโหตุอิติศัพท์ก็อาคาในวัตวะ อิตโรก็โยกสมาไม่ใช่อิตโรมิจฉา ทิฏฐิกะปุโต อาตบทของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินอกนี้นี่พุทธิสิตวา
แสดงอ้าง
แสดงอ้างแล้ว คุณเนซึ่งคุณทั้งหลายติทิยานังของ
เรีย
เดรัจฉีทั้งหลายวัตวากล่าวแล้วอิติว่านโมอนุความนอบน้อมแล้วก็ใส่โหตุมาโหตุจงมีอาหันตานังแก่พระอรหันต์ทั้งหลายอิติดังนี้คิปติย่อมทอด เตสุ ทารเกสุในเด็กทั้งหลายเหล่านั้นหนาสัมมาทิฏฐิปุตโตอนุบุตรของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิชีนาติย่อมชนะแล้วก็อิตโรกโยกมิจฉาทิฏฐิกปุตโต อนุบุตรของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินอกนี้ปราเชติย่อมแพ้ โสกโยไอบุตรของเนี่ยโสมิจฉาทิฏฐิกปุตโตอนุบุตรของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินั้น ทิสวาเห็นแล้วกิริยังซึ่งกิริยาตัสสะ กโยกสมาธิกปุตโตไม่ปุตสะเห็นแล้วซึ่งกิริยาของบุตรของบุคคลผู้เป็นสมาธิฐินั้น แล้วก็ จินเตตวาสันมาตัวนี้คิดแล้วอิติว่ายัง ทารโก อันว่าเด็กนี้ก็คือหมายถึงลูกชายลูกของคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิอนุสตวาระลึกแล้วเอวังอย่างนี้กัตวากระทำแล้วเอวังอย่างนี้ ขิปันโตทอดไปอยู่ขุลังซึ่งครุชีนาติย่อมชนะมังซึ่งเรา หังปิแม้อันว่าเรากริสามิจะกระทำเอวรูปัง กัมมังซึ่งกรรมมีอย่างนี้เป็นรูปอิติดังนี้แล้วก็อากาสิได้กระทำแล้วปริจยังซึ่งการสั่งสมรอบพุทธานุสติยังในพุทธานุสติ
รอบ
อัฏฐะครั้งนั้นอเทกเทวสังครั้งนั้นในวันหนึ่งปิตาพระบิดา ตัสสะปุตตสะของบุตรนั้นโยเชตวาเทียมหรือประกอบแล้วสกตังซึ่งเกวียนคาสโตไปอยู่อัฏฐายะเพื่อประโยชน์ทารุณังแก่
ฟืนทั้งหลาย
ฟืนทั้งหลาย แล้วก็อาทยะพาเอาตังติทารกังซึ่งเด็กแม่นั้นคันตวาไปแล้ว
แล้ว
แล้วก็สกตัง
ยังเกวียน
ยังเกวียนปุเรตวา
ให้เต็มแล
ให้เต็ม้แล้วทารุณัง
ว ด้วยฟืนทั้งหลาย
อันนี้เป็นทิฏฐิกระในปุเรตวาให้เต็มแล้วด้วยฟืนทั้งหลายอัตตวิยัง
ในดง
ในไหน
ในดง
ในดงนึกว่าในป่า
อัตยังดง
หนังสือว่าอะไร
ดง
มีกี่เล่ม
นี่ของใหม่เล่มใหม่
เล่มใหม่ใน
ดง
ดงเล่มเก่า ในป่า ไม่รู้ใช้เล่มไหนดีเลยเนี่ยสงสัยต้องโละเล่มเก่าทิ้งให้หมดเลยถ้าอุทิศข้าวเอาเงินคืนด้วยขอเล่มใหม่
เขาเปลี่ยนแปลง โอ้ ดู
เล่มเก่าไปในป่าเล่มใหม่ในดงเลยเถียงกันใหญ่มันดงในดงในป่ากันแน่แล้วก็อาคาชันโตมาอยู่
อยู่
แล้วก็โมจิตวา
ปล่อย
ปล่อยแล้วโคเนซึ่งโคทั้งหลายอัตอุตกะภาสุกะฐานี
โคทั้งหลาย ใน
ในที่มีความสำราญด้วย
ที่อาศัย สำราญด้วยน้ำ
น้ำ สุสานะสามันเตในที่ใกล้แห่งป่าช้า
ในที่ใกล้แห่งป่าช้า
แล้วก็ผีนคเร
ในภายนอกแห่งเมือง
ในภายนอกแห่งเมือง อันนี้ก็มาเข้ากันไปลูกโซ่เป็นลูกโซ่นะครับ ปล่อยแล้วซึ่งโคทั้งหลายในที่มีความสำราญด้วยน้ำในที่ใกล้แห่งป่าช้าในภายนอกแห่ง เมือง
อันธรรมะ
แล้วก็ คือมันก็เข้าไปลูกโซ่นี่พินนานี่พินนานี่อันนี้ก็อาธระในกริยา แล้วก็ พัตตวิสคังอากาสิได้กระทำแล้วซึ่งการ อะไร
บริโภคซึ่งพัด
ซึ่งการแบ่งซึ่งพัด ก็คือการบริโภคซึ่งพัดอันนี้ได้กระทำแล้วซึ่งการแบ่งซึ่งพัด แล้วก็อัฏฐะนั้นโคนาอันว่าโคทั้งหลายอาสะปุคละสะของบุคคลนั้น
ของบุคคลนั้น
มันทำยังไงปวิสิงสุเข้าไปแล้วนครังเอวะสู่เมืองนั่นเทียว
เข้าไปแล้ว เมืองเอเทีย
คนโคคเนนะสถิงกับด้วยฝูงแห่งโค
ด้วยผู้แห่ง
โอ้
ปวิสันเตนะ
ตัว
อัน
ตัวเข้าไปอยู่
เข้าไปอยู่
นครังสู่เมืองสายหะสมเย
สู่เมือง ในสมัยคือเวลา
ในสมัยคือเวลาเย็นแห่งวันเข้าใจไหมเพราะอะไร มันจึงเข้าไปได้มันตามโค คนอื่นเข้าไป ไปด้วยกันเลยไปหมดเลยเป็นฝูง
เกี่ยงเลย
แล้วก็สากะติโกปิแม้ว่า
บุคคลผู้เที่ยวไปเกวียน
บุคคลผู้เที่ยวไปด้วยเกวียนนี่อนุพันธันโตติดตามอยู่โคเนซึ่งโคทั้งหลายประวิสตวาเข้าไปแล้วนครังสู่เมืองที่สวาเห็นแล้วโคเนซึ่งโคทั้งหลายสายยังในเวลาเย็นอาทยะ
ตามอยู่ คนทั้งหลาย แล้ว คนทั้งหลาย จูงแล้ว
นิคมันโต
น้ำออก
จูงแล้ว
จู ง
จู
ออกไปอยู่
อยู่ก็จูงออกไปอยู่
จูงออกไปอยู่คือพาเอาออกไปอยู่ก็ได้ เอาเป็นสมานะละกันจูงหรือพาเอา ไปอยู่ออกไปอยู่แล้วก็นาสัมปาปุนิไม่
ถึงพอ
ถึงพร้อมแล้วนะครับทวารังซึ่งประตู
ประตู
ที่ก็ตัดสมิงปกคะเลคันว่าบุคคลนั้นคือเป็นพ่อไอ้พ่อเนี่ย
ไม่ถึง
อสัมปเตเอวะไม่ถึงพร้อมแล้วนั่นเที่ยว
ถึงแล้ว
อันนี้ใคร คือคนเฝ้าประตูเนี่ย
รักษาผู้รักษาประตู
อะไรนะ
ภาษาบาลีว่าอะไร โท
โทวา
มันเรื่องติ
โทบาน
โทวา
สะใช่คำว่าเนี่ย
โตโท
อะไรนะ
โทวา
วา
ลิโกโทวาลิ
อะไรนะ
โทวาลิโก
โก เรื่องที่เคยแปลไง ที่บุตรของบุคคลผู้เฝ้าซึ่งประตู
โท
โทวาลิโกอันบุคคลผู้รักษาหรือผู้เฝ้าซึ่งประตูปิตหิ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ประตู
ปิดแล้วทวารังซึ่งประตูอัฏฐคนั้นปุตโตอันว่าบุตรอาสะปุคละสะของบุคคลนั้นเอกะโกวะผู้
ผู้เดียวเดียว
เดียว ผู้เดียวเทียว แล้วก็นิปัจฉิตวา
นอนแล้ว
นอนแล้วเหตุฐานในภายใต้สกตัสสะแห่งเกวียนรติภาเค
แห่งคืน ในเวลาแห่งคืน
ในส่วนแห่งราตรีแล้วก็อกมิก้าวลงแล้วนิทางสู่ความลับ แล้วก็ปณะก็ราชขังอารเมืองราชคฤห์ อมนุสสะ ภูลัง
เหมือน
เป็น
เป็น
มาก
เมืองมากด้วย
เมืองมากด้วย
มนุษย์
อมนุษย์ ปกติยาปิ
ตาม
แม้ตามปกติแล้วก็ใส่โหติมาคงภาคโหติ
ปกติ ย่อมเป็น ย่อมเป็น
ย่อมเป็นที่ผ่านมานี่สงสัยตัวไหนบ้างออกมาทำได้ไหม ภูลังอมนุสสะภูลังก็เป็นวิกตาในโหติ ตัวอื่นมีตัวไหนที่คิดว่าสัมพันธ์ไม่ได้บ้าง มีไหม ไม่มีจริงๆเลย หรือว่ายังดูไม่ถึง จะไปดูอีก 2-3 ชั่วโมงที่จะถึงนี้อีก ท่านธุรกิจไม่ต้องถามหรอกมิได้จับเลยไม่ได้แปลด้วยตนเองเลยตั้งแต่เช้าตรู่ เดี๋ยวมาปั่นเอาแกะเอาในห้อง
เอาตามครู
ต่อมาจะก็
เอา
อายังทารโกอันว่าเด็กนี้นิปันโนนอนแล้วสุสานะ
เด็กนี้ นอนแล้ว
สันนิเกในที่ใกล้แห่ง
ในที่แห่ง
ใกล้
ป่าช้า แล้วก็ อมนุษย์สารว่า
มนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
ปัสสิงสุ
ตัทธะทะเนในที่นั้นก็คือในที่ในป่าช้านี่แหละในที่นั้นปัดสิงสุเห็นแล้ว นาง
นางบุตร
ปุตังซึ่ง นางทารกังซึ่งเด็กนั้น เอโก
ตัว
อมนุสโสขึ้นอมนุสโสขึ้นมาเอามันว่าอมนุษย์ตนหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิโกไม่ใช่ ตัวนี้ อันว่าอมนุษย์ตนหนึ่งมิจฉาทิฏฐิโกเป็น ผู้มีความเห็นผิดหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิ เราแปลเป็นวิกตาสองตัวก็ได้นะ อันว่ามนุษย์ตนหนึ่ง ปฏิกันตะโกเป็น อะไรเป็นเส้นหนาม สาธารณะ
เป็น
ต่อพระศาสนา มิจฉาทิฏฐิโกเป็นผู้มีความเห็นผิดหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็กลุ่มภาค โหติย่อมเป็น ก็เอาเป็นวิกติกตาสองตัวแล้วกัน มนุษย์ตนหนึ่งเป็นเส้นหนามต่อพระศาสนาก็เป็นสมถานะในตัวนี้แทนแล้วก็เป็นผู้มีความเห็นผิดแล้วก็ย่อมเป็นเอาโหติรับวิกตาสองตัวนี้ แล้วก็เอโกอมนุสโสยกตัวหนึ่งอันว่าอมนุษย์ตนหนึ่งสมาธิโกเป็นผู้มีความเห็นโดยชอบหรือเป็นสมาธิทิ แล้วก็โหติภูมิภาคโหติ ย่อมเป็น แล้วก็เตสุอมนุสเสสุในอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นหนาเป็นอยู่ลบถอนมิจฉาทิฏฐิโกก็ยกอมนุสโสขึ้นมาอันว่า
มนุษย์ทั้งหลาย ว่า
อมนุษย์
มนุษย์
ผู้มีความเห็นผิดนะฮะกล่าวแล้ว
มีความเห็นผิด แล้วอิติ
อิติว่า
เอา
ยัง
เด็กนี้
ทารโกอันว่าเด็กนี้ภักโขเป็นภักษาโลของเราทั้งหลายแล้วก็โหติย่อมเป็นไม่อยากเราทั้งหลายขาทามะจะเคี้ยวกินอิมัง
ภาษา
ทาระ
ทารกังซึ่งเด็กนี้อิติดังนี้ อิตโรอมนุสโสอันว่าอมนุษย์นอกนี้ นิวาเรสิห้ามแล้วตังอมนุสังซึ่งอมนุษย์นั้นอิติว่าอลัง อันว่าอย่าเลยอลังเป็นตัวประธานคือปริเสทะนิคถะอันว่าอย่าเลย แล้วก็
จะระบุ
ยังตัวนี้ก็ขึ้น ประธานมาเอง ก็เป็นกรรมวจอีกพาดปอได้อายัง ทารโก
โอปอน
มันไม่พอให้ด้วย ของพิธี อายังทรกรว่าเด็กนี้เตอันท่านมารุจิอยากชอบใจแล้วอิติดังนี้
ชอบ
ฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคกัมมวาจกอาคริบทกัมมวาจกนี่เป็นอีของอัจฉริมีคำว่าแล้วด้วย ยะปัจจัยแปลงยะกัมชาเป็นจะเลยไม่มียะให้เห็นอันว่าเด็กนี้เตอันท่านมารุจิอยากชอบใจแล้วอิติดังนี้ เท่ากับว่าข้างหน้าอาลังเป็นหนึ่งประโยคปริเสทนิกถะ แล้วประโยคนี้ก็เป็นกัมมวาจก โสอมนุสโสว่าอมนุษย์นั้นแล้วก็เตนะอมนุสเสนะนิวาริยมาโนปิก็คือมีสองตัวพูดอีกตัวหนึ่ง
มนุษย์
และอีกตัวหนึ่งก็เป็นอมนุษย์เหมือนกันคือไม่อยากใช้นอกนี้เพิ่มขึ้นไปอีกเดี๋ยวมันจะ เยอะเกินไปอันว่ามนุษย์นั้นนี่เตนะอมนุสเสนะนิวาริยมาโนปิแม้ผู้อันอมนุษย์นั้นห้ามอยู่ แล้วก็อนาทิตวาไม่เอื้อเฟื้อแล้วมัจนังซึ่งคำตัสสะอมนุสสะของอมนุษย์นั้น
เอื้อเพื่อแล้ว ของมนุษย์นั้น
แล้วก็เหตวาจับแล้วทางกลางซึ่งเด็กปาเทสุที่เท้าทั้งหลายอากะทิคร่ามาแล้ว
ที่เท้าทั้งหลาย ลากมันเนี่ยจ้ะ
ลากก็ได้ลากมาแล้วโส
ทารโก
ทารโกอันว่าเด็กนั้นอะหะ
อันว่าเด็ก กล่าวแล้ว
กล่าวแล้วอิติว่า นโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยนะโมอนุความนอบน้อมใส่หัวตุมาจงมีพุทธศาส
นะโมตัสสะ น้อม จงมี แก่พระพุทธเจ้า
แก่พระพุทธเจ้าอิติ
ดังนี้
ดังนี้ตัสสมิงคเนในขณะนั้น แล้วก็พุทธานุสติปริจิตตาเพราะแปลว่าเพราะแปลงสมาเป็นนานี่แปลว่าเพราะความที่แห่งต้น
ผู้มี
เพราะความที่แห่งต้นเป็นผู้สั่งสมรอบแล้วในพุทธานุสติ
รอบ
เพราะความที่แห่งต้นเป็นผู้สั่งสมรอบแล้วในพุทธานุสติ อมนุสโสอันว่าอมนุษย์ มหาพยพีโต ผู้กลัวแล้วต่อภัยใหญ่
ก็แล้วแต่ภัยใหญ่
ปฏิกมิตวา
ก้าว
ก้าวกลับแล้วหรือถอยกลับแล้วอัฏฐาสิ
ได้อยู่
ได้ยืนอยู่แล้วอัฏฐะครั้งนั้นใคร อิตโรอมนุสโสอันว่า อมนุษย์นอกนี้นี่ วัตวาเก่าแล้วนางอมนุสังกะอมนุษย์นั้นอิติว่า อกิจจัง อรกรรมอันไม่ใช่กิจเอากรรมมาเป็นตัวประธานกิจจังอกิจจังเป็นวิเศษณะอรกรรมอันไม่ใช่กิจอัมเหหิอันเราทั้งหลายกระทำแล้วเป็นกรรมวาจก มายังว่าเราทั้งหลายกโรมะจะ กระทำ ทันตกรรมมังซึ่งทันตกรรม นี้ก็แยกเป็นทันตกรรมังกับอสัตจะกระทำซึ่งทันตกรรมอสัตทารกสะแก่เด็กนั้นอิติดังนี้แล้วก็ลักขมาโนอัฏฐาสิได้ยืนรักษาอยู่แล้วตังทารกังซึ่งเด็กนั้นนั่นนี่มีอะไรสงสัยไหมครับ ไม่มี แต่มันเคยออกแปลโดยอัดของ2-3 ปีที่ผ่านมาแล้ว ก็เก่งไว้สัมพันธ์เล่นๆออกบ้างไม่ออกบ้างก็ ช่างมัน ต่อมาวิชาทิฏฐิโกอมนุโส อันว่าอมนุษย์ผู้ เป็นมิจฉาทิฏฐิปวิสวาเข้าไปแล้วนครังสู่เมืองแล้วก็โภชนะปาติงแปลว่าอย่าง
อย่างทานแห่งโภชนะพระราชา
ยังถาดแห่งโภชนะของพระราชาปุริตวา
ให้
ให้เต็มแล้วอาหรินำมาแล้วโภชนะซึ่งโภชนะ อัฏฐะทั้งนั้นโยอมนุสสาขมาอันว่าอมนุษย์ทั้งหลายอุโภปิแม้
หลาย สอง
ทั้งสอง ตัสสะ อันนี้ก็อยู่ในวิยะ ตัสสะทาลกัสสะทาลกัสสะมาตาปิตโรวิยะ
เป็น
เป็นลาวก็ว่ามารดาและบิดาของเด็กนั้นอุตวาเป็น
ว่ามารดาและบิดาของเปิด ของเด็ก เป็น
เดวาวิกตาในอุตวาเป็นราวกับว่ามารดาและบิดาของเด็กนั้นเป็น แล้วก็ตังทรกังยังเด็กนั้นอุฏฐาปิตวาให้
ลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นแล้ว แล้วก็ตัวนี้เอานางตัวนี้มาแปลยังไม่ได้แปลนั่งทรกังยังเด็กนั้นโภชตวา ให้บริโภคแล้ว
ให้บริโภค
แล้วก็ประกาศสิตวาประกาศแล้วตามปวติงซึ่งความเป็นทั่วนั้นอิติว่า ใครเป็นตัวเปิดมันคือประกาศนั่นเองประกาศแล้วซึ่งความเป็นทั่วนั้นว่า ราชาว่าอันว่าพระราชาเทียวเป็นตัวประธานปัสตุจงเห็นอิมานิอัครานิซึ่งอักขระทั้งหลายเหล่านี้ อัญโยปุคคลและบุคคลอื่น มาเอาปัสตุมาช่วยประโยคหลังมาปัสตุจงอย่าเห็นอิติดังนี้ แล้วก็ฉินทิตวา แปลว่าอะไร จารึกแล้วไม่ใช่ตัดจะตัดอักษรเอาไปทำอะไรกันจารึกแล้วอักขรานิซึ่งอักษรทั้งหลายโภชนะปาติยังในถาดแห่ง
อักขระทั้งหลาย ในทานแห่งพระกายหาร
โภชนะในถาดแห่งโภชนะ
ชนะ
อัคขานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งยักษ์คตาไปแล้วปุณทิวเสในวัน
ด้วยโดย ไปแล้ว รุ่งขึ้น
รุ่งขึ้นใครมันก่อความวุ่นวายเนี่ย อันนี้ก็คือ ราชบริษาแล้วกัน
ราชบริสัง
อันนี้ราชบริสังอยู่นั่นน่ะ
ภา ษา หลอนแล้ว
ต้องใช้ ฉันมาม่าเยอะไป
ดูแล้ว
อันว่าราชในวันรุ่งขึ้นอันว่าราชบุตรทั้งหลายกโรตากระทำอยู่โกลาหลังซึ่งความโกลาหลอิติว่า
อยู่ โกลาหล
แล้วก็ข้างในประโยคกรรมวาจกโพภาชนะ
ภาชนะปัณฑะ
พันดัง อันว่า
ว่าปัณฑะคือภาชนะ
พันดะคือภาชนะเป็นประโยคเป็นประธานด้วยเป็นประธานในประโยคกรรมะอันว่าพันดะคือภาชนะ โจเรหิอันโจรทั้งหลาย
โจรทั้งหลาย
อวะหตัง
ลักไปแล้ว
ลักไปแล้วราชกุลโตจากราช จากราชตระกูลอิติดังนี้ อันนี้เป็นตะปัจจัยแปลงตะเป็นตะเป็นกิตบทกรรมวาจก อ่านว่าพันดะคือภาชนะอันเจ้าทั้งหลายลักไปแล้วจากราชตระกูลอิติดังนี้ แล้วก็ปิทหิตวาปิดแล้วทวารานิซึ่งประตูทั้งหลายโอโรเกตวาตรวจดูแล้วอปัสสันตาไม่เห็นอยู่ตถาฐานีในที่นั้นนิคมิตวาออกแล้วนักราจากเมืองโอโรเกตาตรวจดูอยู่อิโตจะอิโตจะปัสสโตข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย ทิสวาเห็นแล้วสุวรรณปาติงซึ่งถาดทองทารุสกเต บนเกวียน อะไรอันเต็มด้วยฟืน หรือบนเกวียนของฟืนบนเกวียนอันเต็มด้วยฟืน แล้วก็เทตวาจับแล้วตังทารกังซึ่งเด็กนั้น กัญญายะด้วยความสำคัญว่ายังทารกัวว่าเด็กนี้โจโรเป็นโจรโหติย่อมเป็นอิติดังนี้
ก็ดี
ทัสเสสงแสดงแล้วลัญโยแก่พระราชา
ก็ดี
เอ๊ะแต่ อย่างประโยคอิโตอิตะอิโตสังนี้เวลาสัมพันธ์เนี่ยต้องโยกปัสสโตมาด้วยไหม
ใช่ยกปัสสโตมา
โยกมาสองตัวหรือโยก
ยกมาตัวเดียว อิโตสองบทวิเศษณะของปัสสโต ที่จริงเราแปลว่าแลดูอยู่ ข้าง นี้ด้วยนี้ด้วย ที่จริงเราแปลว่าแลดูอยู่ข้างนี้ด้วยนี้ด้วยแต่เราแปลไปอย่างแลดูอยู่ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยการมีสองข้าง ที่จริงยกข้างเดียวพอ
ก็เป็นโต
อิโตสองบทวิเศษณะของปัสสโต ปัสสโตก็เป็นตติยาวิเศษณะ ในโอโลเกตาจากสองศัพท์ก็ปะทะสมุทเยถะเข้ากับอิโตและอิโต แล้วก็ถึงตรงไหนแล้วราชาพระราชาทิสวาทอดพระเนตรเห็นแล้วอัครานิซึ่งอัคระทั้งหลายปุจิตถามแล้วอิติว่าตาตะดูก่อนพ่ออีตังกรณังอันว่าเหตุนั่นกิ้ง
อะไร
อะไรอิติดังนี้ ทารกรว่าเด็ก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอาหะอยู่นี่อาหะกล่าวแล้วอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพอาหารว่าข้าพระองค์ณชานามิย่อมไม่รู้มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายมีของข้าพระองค์อาคตมา
มา
มาแล้วแล้วก็มังยัง
มา
ข้าพระองค์หนุนมาเองโพเชตวาให้บริโภคแล้วรัตติงในเวลากลางคืนรักขมานาอาถังสุได้ยืนรักษาอยู่แล้ว
บริโภค ได้ยืนรัก
อาหารว่าข้าพระองค์เราใส่จีนจตวามาคิดแล้วอิติว่ามาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายรักขันติย่อมรักษามังซึ่งข้าพระองค์อิติดังนี้นิพโยวะเป็นผู้มีภัยออกแล้วเทียวใส่กุตวามาเป็นไม่ต้องใส่เราต้องมีขนาดที่เป็นปิติไตตัวหนึ่งพอเป็นผู้มีภัยออกแล้วเทียวอุปกโตเป็นผู้เข้าถึงแล้วนิทางซึ่ง
ความหลัง
ความหลับแล้วก็ใส่เกียร์กุภาคอัมหิ ย่อมเป็น แล้วก็ หาว่าข้าพระองค์ชานามิย่อมรู้เอตกังการนังซึ่งเหตุมีประมาณเท่านี้นั่นเทียวแล้วก็อิติดังนี้ อัฏฐครั้งนั้นมาตาปิตโรมาตาปิตโรปิแม้ว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย อัสสะ ทารกัสสะของเด็กนั้นอัคคังสุดได้ไปแล้วตังทานังสู่ที่นั้น ราชาและพระราชายุตวาทรงทราบแล้วตามปกติซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นอาทยะพาเอาเตตโยปิชเนซึ่งชนทั้งหลายแม้สามเหล่านั้น คันตวาไปแล้วจริกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอาโรเจตวากลับทูลแล้วสัพพัง วัตถุซึ่งเรื่องทั้งปวงแล้วปุจิทูลถามแล้วอิติว่าภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพุทธานุสติเอวะอันว่าพุทธานุสตินั่นเทียวรักขาเป็นคุณชาติรักษาโหติย่อมเป็นติงนุโขหรือหนอแลอุทาหุหรือว่าธรรมานุสติอาทโย แล้วก็ อะไรดี
อนุสติ
สติโย ไม่ใช่อนุสติโย อันว่าอนุสติทั้งหลายมีธรรมานุสติเป็นต้นก็คือติมันเป็นอิทธิลิงไงมันจะอย่างรติรติโย หรือว่าอันว่าอนุสติทั้งหลายมีธรรมานุสติ แม้มีอนุขออะไรอันว่าอนุสติทั้งหลายแม้มีธรรมานุสติเป็นต้น แล้วก็ใส่รักขามา รักขารักขาโยรักขาก็เป็นวจนะได้ รักขา เป็นคุณชาติเป็นเครื่อง รักษาแล้วตรงนี้ต้องเป็นโหนเพราะเป็นพระอุโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อีกครั้งหนึ่งปุจิทุถามแล้วอิติว่าข้าแต่พระผู้เจริญอันว่าพุทธานุสตินั่นเทียวเป็นคุณชาติเป็นเครื่องรักษาย่อมเป็นหรือน้อแล หรือว่าอันว่า อนุสติทั้งหลายมีธรรมานุสติแม้มีธรรมานุสติเป็นต้นเป็นธรรมชาติเป็นเครื่องรักษาโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อัตถครั้งนั้นสถานพระศาสดาวัตวาตแล้วอัสสะลัญโยแก่พระราชานั้นอิติว่ามหาราชาดูกรมหาวพิษ พุทธานุสติเอวะอันว่าพุทธานุสตินั่นเทียวเป็นตัวประธานรักขาเป็นคุณชาติเป็นเครื่องรักษาใส่โหติอุภาคก่อนโหติย่อมเป็นเกวลังอย่างเดียวเอาเกวลังเป็นเกียร์วิสนาในโหติย่อมเป็นเกวลังอย่างเดียวนะหาไม่ได้ ปะนะแต่ว่าจิตตังอันว่าจิตเยสังยกชนานังเข้ามาแล้วก็ไปหักวิพัฒน์
ชนทั้งหลายเหล่าใด
แล้วก็หักวิพัฒน์ด้วย ก็คือชนานังเป็นชถีอนะพีตกตาในกิยาของภาคเป็นสุภาวิตังอันนี้เป็นกิตบทเหตุกรรมนะถ้าผิดก็ผิดบอก อันว่าจิตเยสังชนานังอันชนทั้งหลายเราใดสุภาวิตังให้เจริญดีแล้ว
จะเริญดีแล้ว
ชัพพิเทนะโยกฐานเนนะเข้ามา ยุคฐานีนะ โดยฐานะ
อันมีอย่างหก
อันมีอย่างหก ก็เป็นประโยคยะอันว่าจิตอันชนทั้งหลายเราใดให้เจริญดีแล้วโดยฐานะมีอย่างหก กิจจังอันว่ากิจ แล้วก็อันเยนะรักขาวรเนนะ ด้วยการรักษา หรือว่าด้วยการรักษา และการป้องกันอื่น หรือ อันนี้ อันว่ากิจด้วย อันรักษา และอันป้องกันอื่นหรือ
และ หรือ
มันโต
มันโต
สะ
เทหิวาหรือว่า
เทหิวาหรือว่าด้วยมนต์และโอสถทั้งหลาย
ด้วยมนต์และโอสถทั้งหลาย
นัตถิยังไม่มีเตสังชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้เอาอันเยนะวิสินะของตัวนี้พอ
แก่ชนทั้งหลายเหล่า
แต่บางครั้งก็บอกถ้าเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็ได้แต่ต้องเป็นอันเยหิแทน ก็จะเป็น หรือว่าอันว่าอมกิจด้วยอันป้องอันรักษาและอันป้องกันอื่นหรือว่าด้วยมนต์และโอสถทั้งหลายเหล่าอื่น นัตถิจะไม่มีเตสังชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ แล้วก็เมื่อแสดงฉะ ฐานะนี้ซึ่งฐานะ ทั้งหลายหก ได้ตรัสแล้วซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่ามีสงสัยตรงไหนบ้างคอคาถานี้ คอคาถานี้ ประโยคแรกเป็นกัตตุวจกพุทธานุสติประธานโหติกุมภา ราคาเป็นวิกฤตตา เกวรังสัพเป็นเยวิเสนะในโหติประโยคที่สองเป็นเหตุกรรมวาจกกิจ เกียกิจกุมภาคือตปัจจัย เราสัมพันธ์เยสังเป็นสินะของชนานังชนานังเป็นฉัตถีอนะปิตกตาในสุภาวิตัง ส่วนชัพพิเทนะโยกฐานินะขมา โดยก็จะเป็นตริยาวิสนะในสุภาวิตัง ยกหลังกิจจังเป็นตัวประธานเป็นเสียงตาในนัตถินัตถิอายุกตุวาจกเตสังโยกชนานังขมาเป็นสมถานะในนัตถิ ส่วนอันเยนะตัวนี้ถ้าขึ้นมาตัวเดียวก็เป็นวิสนะของลักขาวรณินะละกัน ส่วนลักขาวรณินะก็ดีมันโตสัทเถนะก็ดีสัทเถหิก็ดีก็เป็นกรณะในกิจจังแล้วก็วาสองสัพพทวิกัปปะทะเข้ากับอันเยนะลักขาวรณินะและมันโตสัทเถหิ ครับมีสงสัยอะไรบ้างหน้านี้ ไม่มีเราจะได้เป็นจิตตคหบดี มีใครหายไปบ้าง ไม่มี